ฟังฟังฟัง
ใจเย็นใจเย็น
ฟัง
ไม่เยอะไม่เยอะ
อย่าอย่าลืมไอ้บางบางบางอย่าอย่าอย่าลืมไปเรื่องการเล่นนะถ้าจะเล่น
มึงมึงก็หดแล้วมึงมูฟได้เลยพอไม่มีใครแตกมึงแล้ว
ลงมาแผนลงมาช่วยเพื่อน
แพ็กก่อนได้นะแพ็กก่อนได้นะ
ใครขับไทยคานอยู่ปะ
นี่จะชนแล้วไม่ปล่อยเคสใช่ปะ
เราตกเราตกด้วย
มึงโคเพื่อนมึงยิงโคเพื่อนไม่ต้องรีบลงไม่ต้องรีบลง
ใหญ่ลงมาช่วยยิงข้างล่าง
ไอ้เกตตกไอ้เกตตกไอ้เฮียเกตตก
เตะเพื่อนดิกลางอ่ะ
มาผู้ใหญ่ก่อน
คนที่อุ้มนี่คือลากลากคนเดียวใช่ไหม
เกตตกไอ้เกตตกเอามันดิ
คู่พี่ผมนั่งคู่ไทยคาน
ไอ้กูจับปืนมาได้ตัวหนึ่ง
คนเดียวลงคนเดียวอย่าลงเยอะอย่าลงเยอะนะอย่าลงเยอะเด็ดขาดนะ
ฟังคอเพื่อนก่อนฟังคอเพื่อนก่อนฟังคอเพื่อนก่อน
อย่าลงเยอะเด็ดขาดนะ
ไปดิกระสุนมึงสาดไปเลย อี เอ็ม พี นะ
เฮ้ยชนธนาคารขาวลองมา
แลมโบอยู่ขอบแลมโบอยู่ขอบฝั่งทะเลแลมโบอยู่ขอบฝั่งทะเล
แท็กแท็กน้ำเงินเหลือน้ำ
พี่เกียร์ผมว่าเราต้องลง เราเราต้องลงละ
เออเออ
ไม่งั้นสวย
บ้านเราอยู่ไหนบ้านเราอยู่ไหน
หน่อยมันลงเยอะแล้วเพื่อนเราต้องลงแล้วเพื่อน
ต้องลงแล้วต้องลงแล้วมารวมหน่อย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 
วายอย่านัววายอย่านัวบ้านบ้านอยู่ฝั่งปั๊ม
เดี๋ยวพี่ปล่อยส่งไปเดี๋ยวพี่อยู่สองคน
ยิงตรงพลิกให้หน่อยตรงพลิก
นะมึงยิงเพื่อนนะมึงยิงเพื่อนนะ
ปืนขอปืนบนไฟ
ไอ้มึงว่านะมึงตายเพื่อนเพื่อนตายพี่เปา เอาไอ้เปาหน่อยเอาไอ้เปาหน่อยไอ้เปาหน่อย
เฮ้ย
ไปโชว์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 ปึ๊บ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 
อยู่เก้า
แปลว่าพี่ขวาหน่อยแปล
พี่เห็นปืนมาพี่เห็นปืนมาบนบนรถมันอ่ะ
ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยโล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 เล่นตรงนั้นขึ้นมาขึ้นมาอีกขึ้นมาช่วยบีมหน่อยเห็นไอ้บีมเพื่อนตายขึ้นมา
เฮ้ยไอ้เพื่อนเพื่อนตายอยู่เพื่อนเพื่อนตายอยู่เพื่อนตายอยู่
เคเล่นตรงกลางชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกเล่นตรงกลางชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก
ลมเยอะดันขึ้นมา
อีกชุบเพื่อนอีก
ลมเยอะมันลมเยอะ
ดึงศพไปเยอะดึงศพไปเยอะศพออกหน่อยดึงศพไปเยอะดึงศพไปเยอะ
มันลมเยอะมันลมเยอะ
เล่นนี่เล่นนี่
สามคนมันจุ่มสามคน
ดำเห็น
ไปขึ้นไป
เฮ้ยโอเคกลับบ้านเลยโอเคกลับบ้านเลย
กลับบ้านกลับบ้านไอ้จอยจอยจอยกันไอ้จอย
โอเคกลับบ้าน
มาเล่นบ้านมาเล่นบ้าน
ก็วอใครตื่นแล้วก็วอไอเลนไปชุบเพื่อนต่อเลนไปชุบเพื่อนต่อ
ตาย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 
กลางหน่อยพี่เบรกตรงกลางให้หน่อยกลับไม่ได้
กลับกลับกลับนี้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 
ดึงเพื่อนฟังกูดึงเพื่อนด้วยมึงดึงเพื่อนด้วยมึงเอาเพื่อนมึงไปเอาเพื่อนมึงไปเอาเพื่อนก่อนมึงไปเอาเพื่อนมึงไปเอาเพื่อนด้วยมึงไปเอาเพื่อนด้วย ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนทางข่าวน่าจะมันน่าจะมัน
ลองกูลองกูลองลอง
กันหน่อยกันหน่อยสวย
ตรงไหนลงตรงไหนบอกเพื่อนดิ
โอ้โหลงมา
ลำโบหลังบ้านลำโบหลังบ้านยิงฟรีช่วยหน่อย
ลมนะกูลมนะกูลมนะดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
ไปเต้เพื่อนคานขาวด้วยนะหลังบ้านเรา
กลับบ้านได้แล้วให้หลังบ้านได้แล้ว
ล่วงแท็กล่วงแท็กล่วง
ตัวควายจริงๆ
วางนี้วางนี้สวยสวย
อยู่พี่วางอยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่แทงชุบเพื่อนขวาริมเล
หน่อยล้ากดให้หน่อย
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยโดนซ้ำ
<laughs>
กดผู้หญิงไอ้กดผู้หญิงหลังบ้านนี้ที่
โอ้กูตาย
ฟ้านะ
ไปยิงให้หน่อยดิพี่ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงขวาหน่อยยิงขวาหน่อยยิงขวาหน่อยโหล
ไปไปฉลาดฉลาดมาก ไปมาทางไฟไหม
ยิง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 เลยยิงเลยหลังรถยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหลังรถหลังรถหลังรถ
cancel cancel
ได้ได้เล่นรวมกันแพ็กกันแพ็กกันมันจะดันมันจะดันแพ็กกันแพ็กกันแพ็กกันมันจะ กลับบ้าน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 
ฟังเพื่อน
โอเมดดันตรงกลาง
กลับบ้าน
ยิงฟรีปืน
มึงไม่กลับบ้านกันนะเฮีย
กลับมาเล่นโซนบ้านกลับมาเล่นโซนบ้าน
ชุบเยอะนะมึงต้องดึงศพนะ
ยิงตัวซ้ำให้หน่อยยิงตัวซ้ำให้หน่อย
ตรงเวลายิงกันหน่อยละ
หน่อยหมดรถหน่อยรถรถ
ชุบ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 
เล่นบ้านกลับมาเล่นบ้าน
ดูดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยดี
ยิง
เอาหัวม่วงเอาหัวม่วงนี้เอาหัวม่วงนี้
ศพไปซ่อนดีกว่าซ่อนซ่อนเลย
มันชุบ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 
เลนหรือไอ้กูอยู่
โอ้ยแม่งอย่างเยอะ
สามหนึ่งสามหนึ่งกดเลยกดเลยกดเลย
ล้าล้ายิงกูก่อนนะล้าล้า
เอาอีนี่ดิมันยิงมันเกิดเยอะ
ไหวไหวไหวมันจะชุบเพื่อนมันจะเอาเพื่อนขึ้นรถมันจะเอาเพื่อนขึ้นรถ
พี่บ๊อบกดดิพี่บ๊อบกดดิพี่บ๊อบกดแก้
หน้ากูแดงหน้ากูแดง
ไม่เล่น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 ดันมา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 
เมื่อดอมขวาบ้านบ้านเรา
ไม่ได้จะชุบนะโจเดี๋ยว
ขวาบ้านเราเจอที่เจอที่
เดี๋ยวบูเดี๋ยวบูละ
เพื่อนมามันมันเล่นได้นะทีโดมัน
ไม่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 
ตายตายควยตายปะวะหรือไม่ตาย
เส้นแท็กแล้วเนี่ย
อย่ามั่วอย่ามั่ว
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่ไล่ไหน
เล่นเล่นเล่นวงหน้าเนี่ยเล่นเล่นวงหน้า
ตรงฝั่งที่เป็นเป็นอ่ะมันชุบมันชุบมันชุบนะผมชอบไปสองคนสองคนนะ
ดีดีดีไอ้เหี้ยมึงจะโดนแล้วเนี่ยดี
ซ้ายหายไปไหนครับปืนซ้ายอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ตามไฟตามไฟตามไฟ
บ้านหลังบ้านเรามึงเล่นแยกกันแล้ว
เราไม่หลังบ้านเรากลับมาเคลียร์ดิ
หลังบ้านหลังบ้านเต็มเลยหลังบ้านเต็มเลยผมไม่ไหว
ปืน ปืนลอย
ขึ้นรถหน่อย
ขึ้นรถหน่อยขึ้นรถหน่อยขึ้นรถหน่อย
ขึ้นรถหน่อยหลังบ้านเลยเพื่อนพี่บอลตายแล้ว
ปืนมันตายปืนมันตายปืนมันตาย
วาเล่นกับพี่วาน้อง
หวานแพ้แพ้แพ้เอาส่งหวานแพ้
สอนก่อนดีมึงชุบก่อนอย่าเพิ่งหนีมึงชุบโจก่อน
ลงน้ำไปเลยน้องแล้วขึ้นรถมาพี่
ฟรีนะไม่มีรถเยอะ
วามาน้อง
ช่วยไปช่วยไปช่วยเล่นไปเล่นไป
เอ็มพีทาราไม่มีรถอ่ะเขาไปยิงในเอ็มพีล้าตามมาละ
มันชุบเฮ้ยรีบรีบกลับมาบ้านดิ
เฮ้ยมึงทำมึงทำศพหลังบ้านเลยได้ปะ
ยิงดิ ยิงยิง
โอ้เราเล่นแยกกันเยอะมาก
อันนี้ยิงฟ้ายิงฟ้า
หลังบ้านเพียบเลยหลังบ้านเพียบเลยรีบกลับหน่อยรีบกลับมาหน่อยรีบกลับรีบกลับด่วนเลยรีบกลับด่วนเลย
เพื่อนไปพาพอรถกัน
ชุบเพื่อนได้นะเว้ยวะ วาชุบเลยน้อง
รีบกลับเดี๋ยวไอ้ไอ้เด้นมารับกูหน่อยกูอยากพาว
รถต้องใช้รถ
กูชุบอยู่ยิงกูหน่อย ยิงแล้ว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 กูยิงให้หมดนะเว้ย
ต้องสลับกันเล่น
เล่นกันเป็นโซนอ่ะได้อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ได้ได้
ใครมีรถมารับกูหน่อย
ปาปาบูทบูทบูท
ไปฝั่งมัน
มันกลับบ้านแล้ว
แวนแวนแวนมีรถบ้าแวน
เอาศพมาได้เอาศพมาได้น้องศพมาได้
กูล่วงนะกูล่วงนะกูล่วงนะ
ไปไปไป
ไหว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 พี่มันไหวเว้ย กูยังอยู่
ตายเยอะมันตายเยอะ
บ้านหลังบ้านมันดิบ้านหลังบ้านมันดิเนี่ยบ้านหลังบ้านมันดิ
จะถึงเวลาถ้ามีโดนก่อนผมไป
เขาไม่เขาไม่ล่วงลุง
โฟกัสโฟกัสโฟกัส
น้ำไปเลย
ลงน้ำไป
ถึงปืนหน่อยได้ปะ
ไปกากตรงขวานะเว้ยขวาตรงเต็นท์
กำลังจะวนอีพีกำลังจะวนอีพี
มัน
เออมึงก็เอาที่มันแอบแอบแอบให้ได้กูกำลังไปเอารถ
ได้ได้พี่หลง
มึงต้องเพิ่มรถ
พี่ต้องกลับมาตรงเมื่อกี้
เฮ้ยมาตรงเต็นท์หน่อยมาตรงเต็นท์มาตรงเต็นท์
เกียร์เกียร์ใจเย็นเกียร์
จุ่มเดี๋ยวกูจุ่มแล้วมันสี่ห้าศพเลย
จะหมดแล้วจะหมดแล้วช่วยกันเล่นหน่อย
ตายดิคุย
ลุงถึงแล้วลุงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ผมชุบอยู่นะผมชุบอยู่ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่
กูรีกระสุนไปนึงนะกูรีกระสุนไปนึงนะ
พี่ต้องกลับมาตรงเมื่อกี้มันชุบมันชุบ
กดมันนะมันมีมันมีคนไม่ตาย เรากดมันนะ
เฮ้ยมึงต้องกักศพนะเพื่อน
โอ้โดนไหนเนิน สวยไปสวย สวย ต้องทำคนกักศพ
เพื่อนนะเพื่อนนะ
ไหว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 เพื่อน
ลั่นฟ้าไป
บ้านมีศพมา
น้ำเยอะน้ำเยอะธนาคารขาวเห็นกูว่าเห็นกูว่าธนาคารขาวเห็นธนาคารขาวที่กูวนอยู่กูศพเต็มเลยมันชุบเต็มเลย
ไอ้ตรงไหน
กันกูหน่อยกันกูหน่อย
ฟังกูฟังกูไฟกลาง ไฟกลางกลับมาเล่นบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังเร็ว
เออไฟกลางกลับมาเล่นบ้าน
มันลีนะมันลีนะมันลีนะมันลีเรื่อยๆนะ
กลับมาเล่นบ้าน
ตายเยอะมันตายเยอะ ตายมันตายเยอะมันตายเยอะ ตายตายมันตายเยอะจัด มันตายเยอะจัดเพื่อน
ดึงโซ่ดึงโซ่ ดึงโซ่เพื่อนกูไม่มีเสียงแล้ว
ตายอีควายตายเยอะ ตายอีโง่
หลังบ้านเราแข่งขาหลังบ้านเราเอ้ยดึงศพ
ควายมาดิ
ดึงศพลึกดึงศพลึก ไอ้ตกรถไปเผาพาเพื่อนไปเผา พาเพื่อนไปเผา
ไปแล้วไปแล้วตามกูเกี้ย
ไหวแล้วไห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 วเล่นเล่นกันเป็นโซนเล่นกันเป็นโซนไหวแล้ว
ดึงศพลึก
ไปข้างข่าวดิ
ดึงเออ
เอ้ยเอ้ยมามามาถือถือศพได้ป่ะพี่
ได้น้องได้
พี่เด่นพี่เด่นเต็มเลยเต็มเลย
ไปเลยนะดึงศพยาวนะ
ศพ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 อยู่ในเต็นท์สองสองศพมาหน่อยเต็นท์เต็นท์ขาวเต็นท์ขาวมาศพหน่อยเต็นท์ขาว
มึงยิงมึงยิง
พี่เด่นเล่นผมพี่เด่นมามามาเล่นกูเล่นกูเล่นกู
ไล่ไล่แคนไป
ฟังกูฟังกูโฟกัสไฟก่อน
เอาลำโบก่อนลำโบ
ไปหน่อย
บ้านมันบ้านมันเพื่อนไปพี่
โชบาโชบา
ไปไปเล่นฟ้าไป
เอาศพมาวงเอ็มพีสุดท้ายเลยเพื่อน
ไปไปเล่นฟ้า
ต้องขนาด
ทำคุยอะไรควาย
ยิงมันดิมึงยิงมันดิมึงยิงมันดิมึงยิงมันดิตกผมตกผมตก
ทีมพีสุดท้ายมานี่มานี่มานี่
ไหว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 
มึงจะเอาศพเพื่อนไปไหนควายมึงจะไปไหน
ได้ป่ะเอาศพไปดีได้ป่ะ
โจ๊กโจ๊ก
ไอ้สามนี้สามนี้
เล่นกันเป็นกลุ่มเล่นเล่นกันเป็นกลุ่มได้นะพี่
ใครมีปืนขึ้นรถ
ไปทำเลยไป
เติมเลยเพื่อนไหวเพื่อนไหวมึงฟัง
เล่นฟ้าเล่นฟ้าเล่นฟ้าตาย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 
เอามีตาม
ไม่มึงออกเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำให้เดี๋ยวกูทำให้มึงวิ่งออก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 กูเองกูเอง
เดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวมีเล่น
กูเองพี่พี่โจสามพี่โจพี่โจพี่โจสามไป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 เรียนไปสวยมาช่วยมาช่วยตรงนี้พี่โจพี่โจช่วยพี่โจมาช่วยนี้มาช่วยนี้มันช่วยตรงนี้มึงออกออกลบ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 มึงลบกูมึงลบกูมึงลบกู
แล้วคือแล้วเล่นง่ายๆเล่นง่าย
มีน้อยมีน้อยเดี๋ยวพวกกูกลืนในคุย
นะไฟกลาง
เอาสบอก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 
สวย
เอาสบอกเอาสบอก
มึงสบอกมึงสบอก
น้ำมันออกนะมันออกแล้วนะมันออกแล้ววิดีโอมันออกแล้ว
เฮ้ยพี่แบร์มาผมพี่แบร์ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมาเล่นผมดิเดี๋ยวกูซ้ำให้เดี๋ยวกูซ้ำให้มึงออกมึงออกออกออกมึงออก
หน้าหน้าแดง
ทำหลังบ้านหนึ่งคันนะ
อย่าเอาเคสเก่าเข้าเข้าในไฟนะเว้ยเดี๋ยวตำรวจ
ถอยไปซ้ายถอยซ้ายซ้าย
วิ่งหาเพื่อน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 
เอ้ยปานะปืนปืนไรขั้นไรขั้นจับไร
ตาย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 
ไอ้เหี้ยตัวโม
ส้มจะเดินไปพาว
เหี้ยตัวโมเอสเหี้ยโง่
เข้าซ่อมรถหน่อยเข้าซ่อมรถหน่อย
เอาแบวรถแบวรถแบวรถ
สวยสวยชนะแล้วเว้ย
อีโวอีโวรถไฟเผาหน่อยอย่าละวา
อย่าอย่าอย่าหูดับอย่าหูดับอย่าหูดับ
วางวางวางนัวมากเลย
แบ็คมา
มีรถมีรถกูให้เล่นนะไปค้าง
เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่
รีโหลดแป๊บนึง
ใครมีปืนมาบนพลิกหน่อย
มาแล้วไปไปซ่อมรถกลับมาถึงซ่อมซ่อมรถเลย
เร็ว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 ไปตามรถละไปตามรถละเดี๋ยวรอตรงนี้ละ
เฮ้ยตอนแรกควันมันขึ้นไม่ใช่หรอ
ไปตามรถละไม่ไหวเอาไว้คุย
มันหลอดมันขึ้นได้
อ่า
ไปซ่อมรถ
เฮ้ยไปไปเราเราเราไปล่าตัวหลุดดีกว่าพวกเราอะ
ผมนะครับผมจะได้พาต่อ
เราเราเราไปเล่นล่าตัวหลุดดีกว่า
โอเคพี่โอเค
ให้อุ้มมันไอ้นี่วะ ไปล่าตัวหลุดดีกว่า
หารถสี่ไปหารถสี่เลย
ไม่ไม่ไม่ต้อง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 ไปหานั่งกับปืนพี่เด่นพี่เด่นอยู่ไหนพี่ผมผมผมมาหาพี่ด้วยพี่เด่น
ใครใครมีรถ
อยู่ไหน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 
ตรงหาดอ่ะขับเช็คหาดหน่อยขับเช็คหาดหน่อย
นั่งกับคนอื่นนะ
นั่งกับคนอื่นก่อน
มีใครว่างปะพี่บ๊อบ
ขับขับเช็คหาดหน่อย
เพื่อนเพื่อนเอาศพ
เฮ้ยมึงเพื่อนไปเผาได้นะเว้ย
ซ่อมซ่อมรถแล้วขับมาตรงศพหน่อยใครใครซ่อมรถเสร็จแล้วขับมาตรงศพหน่อยไม่นัวแล้วนะในวอลมึงขับมาตรงศพดิ
ศพไปแอบไปเอาศพมาด้วยใครเอาศพไปแอบอ่ะ
เอ้ยผมมาผมไปล่าตัวหลุดกับใครได้บ้างเนี่ยสักคนสักคน
ใครไม่มีรถไปไปพาวได้นะมามาตรงวง อี พี อ่ะ
น้องชายเอาให้ตลอดลั่นไป
ขอบคุณครับ
มันช้ามากเลยนะเพื่อนช้าแล้วนะเพื่อนเร็วๆตรวจมา
พี่พี่พี่หลงไปไหนพี่หลงพี่หลงไปไหนพี่หลง
ฟังฟังกลับมาหยิบศพกลับมาหยิบศพ
เพื่อนเรามันมีคนป้นไอ้เหี้ย
ฮะ
มึงเงียบดิมึงกลับมาหยิบศพมึงกลับมาหยิบศพเร็ว
กูเห็น
กดหาคีเลยกดหาคี
ๆเลยเลย
ยี่สิบเอ็ดคิวครับโอ้โหโคตรเยอะทีมยี่สิบเอ็ดตัว
กูกลางอาชีแล้วกลับมาถึงซ่อม
กูไม่รู้กูตีอย่างเดียวอะ
กูต้องไปแหกคุกเลย
ล้าล้าพาไปเบิกรถหน่อยละ
กูไปแหกคุกให้เพื่อนนะ
กูหมดว่ะกูเพิ่งห่อไปหอยหมดก่อนกูกูกูเพิ่งห่อไปกูเพิ่งห่อไป
หยิบหยิบไปเลยศพกับพื้นกูห่อให้
ขอหนึ่งคนผมจะไปล่าตัวหลุดด้วยขอขอคนหนึ่งพี่พี่วางมาพี่บ๊อบ
มาห่อหน่อย
เรากลับไปครับมามาเอาถุงห่อมือบน
ออกเลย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 
ฟังใครมีห่อเยอะมึงห่อไปเลยให้เพื่อนไม่หยิบใครมีห่อมึงมึงไล่ห่อเลย
บังแล้วเขาไม่หยิบมานะเว้ยมันโดน อี พี อี พี หาละ
ฟ้ารอพี่เอ็มบอลฟ้า
ได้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 พี่หลงผมรออยู่ผมผมรออยู่นะพี่หลงตรงอ่าตรงนี้เลยไฮคีเลย
เมื่อวานไม่ได้แต่กลุ่มใหญ่นะไม่ใช่กลุ่มม็อบ
ปืนวนกลับมาเอาศพหน่อย
พี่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 เดี๋ยวพี่จัดการให้
พี่แล้วก็เอาไอ้เทสเดิมมาไล่จับตัวหลุดเดิมแล้วกลุ่มใหญ่ก็อยู่อยู่กับกลุ่มใหญ่เลยอ่ะแล้วตอนนี้ไม่ไม่เป็น
รวมปั๊มเมืองบนมาก่อนกลุ่มใหญ่อ่ะใครไม่ทำอะไรอ่ะ
เพื่อนออกนะเพื่อนอย่าแช่นะตำรวจมาเจอนะ
ทำอะไรตอนนี้มาหยิบศพแล้วศพเหลือเนี่ย
ทำหมดแล้วเหลือศพออกไปเลยไอ้เหี้ยอย่าอย่ารออย่ารอออกไปเลย
โจมาเอาศพดิโจ
พี่หลงมายังครับผมรออยู่ในอาคิ
หารถนะไอ้ฟ้าหารถนะ
เออไปเลยไปเลยพี่เกมไปเลยพี่เกมไปเลย
ไล่มึงเข้าเข้าเมืองไปเลยนะ
เมื่อกี้เราเราสองคนรักรักกันจัดเลยว่ะไปฮะ
โหลดดักอุโมงค์เยอะนะ
เราสองคนรักรักกันจัดเลยเมื่อกี้
ลั่นไปกี่หัว
ยี่สิบเอ็ดหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอารถไงพี่บ๊อบเป็นอะไร
พี่หลงพี่พี่หลงไปไหนพี่หลงล่ารอ
พี่หลงพี่รอพี่หลง
รอล่าตัวหลุดครับ
พี่ช่วย
พี่ไปเลย
โอเคอยู่
ได้ได้
เฮ้ย จี ดี โอ อยู่มาได้ปะไอ้แรงอยู่ปะ
กูสองศูนย์นะพี่ชายสองศูนย์เนาะ
เอ้ย
ปืนไว้ถือปืนไว้สามเอง
เฮ้ยเหี้ยรถหมอแรงอย่างไว้สัตว์
รถหมอแรงกว่ารถตำรวจพี่
เขาแท็กอยู่
ไอ้อุโมงค์มาโดนกูไอ้มึงขับมึงหนีไปเลยเดี๋ยวกูกูตายให้หนีไปดิ
ข้ามดิข้ามดิข้ามดิ
โอ้มีสองคันนะ ไอโน
เฮ้ยกูตก
เราพี่รถผมติดหลังตลาดเมืองบนอ่ะ ดิมเลมีใครมาได้ปะ
โพกระท่อมโพกระท่อมโพกระท่อม
เมืองบนดิมเล
กูโดนล็อกมือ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 
ที่ไหนที่ไหนพี่หลงที่ไหนที่ไหน
ไม่มีตรงไหนวะ
หลังตลาดเมืองบนไอ้ตรงไอ้ตรงสะพานแตกอะสะพานขาดอะ
ปล่อยปล่อยมันชุบดิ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 
แตกนะกูเข้าเมืองนะเพื่อน
กูถีบให้ขึ้นมาคนนึงถีบให้
ข้างในโปรทอมเลยเหรอพี่หลง
เฮ้ยฟ้าฟ้าฟ้าปิดเลยฟ้าปิดเลยสวยน้องชาย
ไอโนมาสองศูนย์ได้ปะ
หอยป่ะมีหอยป่ะ
ตอนนี้
ไม่มีแล้วพี่หมดแล้ว
รอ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 
แบ็คแบ็คมายัง
ยิงมันปล่อยยิงต้องยิง
มันไม่ปล่อยนะ
พี่โดไปไหนนะพี่พี่โด
พี่อยู่ตรงไอ้ทางเข้าเลยไอ้
ขึ้นเพื่อได้